สถานการณ์ความขัดแย้งชายแดนที่เกี่ยวข้องกับชนกลุ่มน้อย และเป้าหมายการตั้งมหารัฐ ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะชายแดนอินเดียเมียนมา ในอดีตไทยเองก็เคยเผชิญปัญหาคล้ายกัน อย่างแนวทางการตั้งมหารัฐกอทูเล โดยแกนนำปฏิวัติกะเหรี่ยง ที่กินพื้นที่ทั้งเมียนมาและไทย ผู้เชี่ยวชาญมองแนวโน้มวิกฤตเมียนมากับปัญหาชายแดนไทย
ในชายแดนไทยพม่าผมคิดว่ายังไม่มีอะไรที่น่าวิตกมากในลักษณะที่ การก่อเกิดเรื่องกระบวนการสร้างรัฐที่มันซับซ้อนและความขัดแย้งทางชาติพันธุ์ที่มันแรงในระดับถึงขั้นมณีปุระที่เป็นอยู่นะครับแต่ว่ามันมีมูลเชื้อของมันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรัฐกอทูเลเรื่องการสร้างรัฐกยาของพวกกะเหรี่ยงยางแดงโดยใช้แนวคิดในทางประวัติศาสตร์เนี่ยเข้ามาในการขยายพื้นที่รัฐนะครับแล้วจุดเสี่ยงอีกอันหนึ่งก็คือว่า ตอนนี้ชายแดนไทยพม่าเนี่ยมันมี PDF เข้าไป นะครับฝังตัวกับกองกำลังชาติพันธุ์เยอะนะครับก็มี PDF ในรัฐกะเหรี่ยงในรัฐกะยาในรัฐมอญแม้กระทั่งใกล้ๆกับผืนป่าแก่งกระจานในบ้านเราแถบจังหวัดเพชรบุรีอย่างเงี้ย PDF ก็เริ่มเข้ามา ฝังรูปรอยขยายอิทธิพลมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีลักษณะการสร้างเขตปลดปล่อยนะครับซึ่งมันเกิดขึ้นกับฝ่ายต่อต้านทหารพม่าเกิดขึ้นโดย NUG PDF แล้วมันก็มีทั้งเรื่องของเนี่ยการสร้างรัฐชาติพันธุ์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งพวกมหารัฐ
ปัญหาชายแดนอินเดียและเมียนมามีปัจจัยต่างจากชายแดนไทยเมียนมา แต่ทั้งสองประเทศต่างเผชิญผลกระทบจากวิกฤตการเมืองเมียนมา ที่ยังคงต้องจับตาต่อสถานการณ์ในอนาคต ชลันทรโยธาสมุทรไทย PBS รายงาน